สวัสดีครับ วันนี้นะครับเซลเบียร์นะครับจะมาแนะนำนะครับรถกระบะตู้ทึบนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ยังเลือกรถไม่ได้นะครับ มาดูคลิปนี้กันนะครับ มาเราเริ่มต้นกันเลย นะครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะครับเครื่องยนต์ 2.4 เพลาลอยนะครับ มีคอกใหม่นะครับ แถมให้นะครับ ปี 2018 นะครับคันนี้ มาพี่ เดี๋ยวคลิปนี้ขอเร็วๆนะครับ เป็นคลิปแนะนำรถไปเลยนะครับ มาคันนี้นะครับเป็น Toyota Vigo นะครับปี 2012 นะครับ เพลาลอยเช่นเดียวกันนะครับ แถมคอกใหม่อย่างนี้นะครับ หรือจะเป็นรีโวอย่างนี้นะครับ ปี 2017 นะครับ แถมตู้นะครับมี 3 ขนาดนะครับ มีเมตร80 2 เมตร 2 เมตร 10 นะครับ หรือจะเอาคอกอย่างนี้ก็ได้นะครับ คันนี้นะครับ หรือจะเป็นรีโวสีขาว คันนี้ปี 2017 เช่นเดียวกันนะครับ แถมตู้นะครับ เลือกขนาดได้เหมือนกันเมตร80 2 เมตร 2 เมตร 10 นะครับ คันนี้เป็นรีโวนะครับ ปี 2018 นะครับ กระจังหน้าโครเมียมอย่างนี้นะครับ แถมตู้นะครับ เลือกขนาดได้เลยนะครับ หรือจะเป็น Isuzu เราก็มีนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ ตู้ขนาดสูง 2 เมตร 10 นะครับ ปี 2015 นะครับ เราก็มี หรือจะเป็น Blue Power นะครับ คันนี้เป็น Toyota Blue เอ้ยไม่ใช่ Isuzu Blue Power นะครับ ปี 2017 นะครับ มาพร้อมกับตู้คาโก้อย่างนี้นะครับ หรือจะเป็นรีโวปี 2017 อย่างนี้ก็มีนะครับไปเราไปดูด้านใน นี่นะครับ ลูกค้าเรามีทั้งตู้เย็นทั้งตู้คาโก้ ทั้งตู้ทึบนะครับ หรือจะเป็นคันนี้อีซูนะครับ เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ ปี 2009 นะครับ เราก็มีพร้อมตู้เย็นอย่างนี้นะครับ มูลค่าเกือบ 200,000 บาทเลย นะครับ หรือจะเป็น Isuzu Blue Power ปี 2018 พร้อมตู้คาโก้อย่างนี้พร้อมวิ่งงานเลย เราก็มีนะครับ หรือไม่จะเป็น Ford Ranger คันนี้นะครับ ปี 2018 นะครับ ราคาแสนถูกนะครับ มาพร้อมตู้คาโก้อย่างนี้นะครับ หรือจะเป็น Isuzu นะครับ ปี 2017 มาพร้อมตู้กึ่งคาโก้นะครับสำหรับพนักงานเคอรี่กับลาซาด้านะครับ จะเป็นกระบะเดิมนะครับ แล้วก็เป็นข้างบนกึ่งคาโก้นะครับ หรือจะเป็นโตโยต้ารีโวอย่างนี้นะครับ หรือจะเป็นโตโยต้าวีโก้เครื่องยนต์ 2.5 ปี 2015 นี่ครับ เป็นหน้าแชมป์เลยนะครับ ของเราก็มีนะครับ คันนี้ก็เป็นปีโตโยต้ารีโววีโก้แชมป์นะครับ ปี 2012 นะครับ ตัวนี้เป็น โตโยต้าวีโก้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็น LPG นะครับ ปี 2012 เหมือนกันนะครับ ราคาถูกมากนะครับ หรือจะเป็นโตโยต้ารีโวอย่างนี้นะครับอีซูเครื่องยนต์ Blue Power นะครับ หรือจะเป็น Ford หรือจะเป็นนิสสันนาวาร่าอย่างนี้นะครับ เราก็มีนะครับ ตัวนี้ปี 2018 เลยนะครับ หรือจะเป็นรถนะครับ นี่นะครับโตโยต้ารีโวนะครับ โตโยต้าวีโก้นะครับคันนี้นะครับ มาสำหรับลูกค้านะครับ ยังเลือกรถไม่ได้นะครับ ดูคลิปนี้นะครับ และแคปหน้าจอนะครับ และถามโปรโมชั่นกับเซลล์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ